รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ฮาตาริ เย็นทุกไซส์ กว้างแค่ไหนก็ฟิน
สวัสดีครับ พบกับบีมและก็รายการร้อยอาชีพพลิกฝันกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันในย่านรังสิตนะครับ จะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงที่บีมถ่ายทำอยู่เนี่ยเป็นช่วงเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยต้องถือได้ว่าค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ แดดประเทศไทยเนาะขนาดคนเนี่ยยังต้องการการดูแลต้องการความเย็นเลย รถเองก็เช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับร้านล้างรถนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาเปิดบริการถึง 24 ชั่วโมง น่าสนใจใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับบีมเนี่ยนัดน้องสาวบีมไว้ด้วย เดี๋ยวบีมขอโทรหาเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลบีมอยู่ไหนอ่ะ เอาเหรอ พี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยโอเคได้โอเคเจอกัน ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันกับน้องสาวผมดีกว่านะครับ ตามกันมาเลยครับ เฮ้ยบีม
อ้าวพี่บีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ อะไรเนี่ย
อาชีพใหม่อีกเช่นเคย
อาชีพใหม่
ให้ทายมือถือฟองซ้ายถือที่ฉีดโฟม
ล้างรถ
ไม่ใช่ทำกับข้าวล้อเล่นวันนี้เป็นพริตตี้ค่ะพี่บีม
<laughs> ไม่ใช่ โอ้โห ปังไม่ไหวน้องผม
ปังมะ
มาทีไรก็คืออื้อหือ
เปลี่ยนอาชีพตลอด <laughs> เพราะเราเป็นตัวแม่อยู่แล้ว
อันนี้คือล้างนานอย่างเนี่ยเพลินเลยนะ
จริงๆหนูล้างตั้งแต่6 โมงค่ะ
6 โมง
6 โมงเช้าเมื่อวานด้วย
6 โมงเช้าเมื่อวานนี่โอ้โหเอาแรงมาจากไหนเนี่ยฮะ
ใช่ เพราะว่า ดูเหงื่อสิเชื่อยังว่า6 โมงเช้าเมื่อวาน
<laughs> เชื่อ
เพราะว่าที่เนี่ยเขาเปิด 24 ชั่วโมง 24 hours
โอ้โห ใช้คุ้มเลยนะ เปิด 24 ชั่วโมง
ใช่
มาตั้งแต่เมื่อวาน
จริงๆคือยืนถูเรื่อยๆเพราะว่ามันมีเขาแบบคนหน้าใหม่มาหน้าใหม่ไปเก่าไปเอองงไปหมดพูดรวมมากก็คือเราดูเขาไงเพราะว่ามีลูกค้าเยอะมาก
อ๋อ
จริง
นี่ถือว่าเป็นแบบว่าพริตตี้หน้าใหม่ที่แบบว่าทุกวงการต้องให้ความสนใจละ
จริงค่ะ ถูกต้องเพราะว่ามอเตอร์โชว์ปีหน้าก็คือหนูต้องไปล้างรถโชว์
ฝากน้องสาวผมด้วยนะครับพริตตี้หน้าใหม่ <laughs> เราว่าแต่เห็นพี่เจ้าของไหมเนี่ย พี่นัดเขาไว้เขายังแบบยังไม่เจอเลย
ใช่พี่นุหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่พี่นัว
จริงๆเราว่าหนูก็อยากจะบอกพี่บีมนะแต่ว่าขอล้างรถโชว์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปเรียกมาให้ได้ไหม
อ่ะ ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอก่อนแป๊บนึงแล้วกันได้
ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วพี่เรียกพี่แล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวหนูเรียก
โอเค
เดี๋ยวโชว์พริตตี้ล้างรถก่อน ล้างรถไหมคะทุกคน
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับเราเห็นน้องบีมล้างรถเพลินเลยตอนนี้เรามาคุยกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่านะครับตอนนี้บีมอยู่กับพี่นุเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออนุชิตมีบุญมากนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Allday Car Wash นะครับ
เนี่ยบีมมาถึงเนี่ยเห็นบรรยากาศแบบโหใหญ่มากเลยร้านล้างรถใหญ่มากอันนี้คือพี่นุมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
มีสาขาแรกครับนี่สาขาเดียวครับ
สาขาแรกก็คือที่รังสิตตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้
ก็มีแผนว่าจะทำสาขาสอง
อ๋อมีแผนจะทำสาขา2ด้วยงั้นแปลว่าธุรกิจกำลังไปได้ดีเลยใช่ไหมครับกำลังจะขยายสาขาใหม่
ใช่ครับ ก็ ใช่ก็โอเคครับ
อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยที่พี่นุมาทำธุรกิจร้านล้างรถเนี่ยคือเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ปกติผมก็ทำค้าขายอยู่นะครับ
อืม
ก็มีค้าขายอยู่แล้วก็มองว่าอยากจะมีช่องทางอาชีพอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าการทำธุรกิจค้าขายเริ่มเปลี่ยนแปลงครับเริ่มที่จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้น
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีที่จุดที่อิ่มตัวแล้วก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราก็เลยมองหาธุรกิจที่จะเสริม
อืม เหมือนแบบว่า
ขึ้นมาเพื่อทดแทนครับทดแทนเวลาที่ธุรกิจตัวแรกที่เราทำเริ่มที่จะไม่เหมือนเดิมแล้ว เราก็จะได้เปลี่ยน
เรียกว่าได้ว่าเหมือนกับปรับตัวเนาะอยากจะหาอะไรที่มั่นคงมากขึ้นพยายามอยากหารายได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับทีนี้แอบถามนิดนึงได้ไหมครับเห็นเมื่อกี้คนแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอารถมาใช้บริการแบบล้างรถเยอะมากเลยอยากรู้ว่าแบบรายได้ต่อเดือนเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ6หลักครับ
หกหลัก
ใช่ครับ
โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเนาะหกหลักแปลว่าน่าจะมีคนเนี่ยมาใช้บริการเยอะมากเลยใช่ไหมครับต่อวัน
ใช่ครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับก็มีมาแบบ
มีมาเรื่อยๆ
ช่วงเช้า ช่วงเย็นนะครับค่อนข้างจะแน่นช่วงที่เขา
ช่วงเย็นส่วนใหญ่วันหยุดหรือว่าวันธรรมดาอะไรอย่างงี้คน
ใช่ ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับที่เยอะมากๆครับ
เป็นเสาร์อาทิตย์อ๋อแปลว่าคนเนี่ยล้างรถเสาร์อาทิตย์เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต่อรายได้ต่อเสาร์อาทิตย์ก็ 5,000 ถึง 6,000ได้ต่อวันนะครับเสาร์อาทิตย์
5,000 ถึง 6,000เลยนะทุกคนก็คือมีทั้งรถยนต์มีทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
เอ๊ะพี่นุ๊กแล้วเนี่ยบีมมายังไม่เห็นพนักงานล้างรถเลยครับ
ตรงนี้เป็นร้านบริการตัวเองครับผม
อ๋อบริการตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ก็คือหมายความว่าเราเอารถมาปุ๊บเราล้างเองเลยอย่างนี้ครับ
ใช่ครับก็คือหยอดแบงก์หยอดเหรียญก็สามารถล้างเองได้เลยครับ
step กันก็คือเหมือนแค่เราหยอดเหรียญปุ๊บใช้อุปกรณ์ล้างรถเลย
ใช่ครับทางร้านก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดรถไม้ถูหรือว่าจะเป็น อุปกรณ์แขนเหวี่ยงอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำโฟมเป่าลมมีให้ครบหมดเลยครับ
ก็ถือว่า เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานเนาะเพราะว่าอย่างบีมเนี่ยเวลาแบบที่บ้านล้างรถอย่างเงี้ยอุปกรณ์ก็ไม่พอเนาะบางทีแบบมีแค่สายฉีดน้ำอย่างเงี้ยโอ้โหล้างรถยากมาก
ใช่ครับก็คือจะสะดวกสบายตั้งแต่เรามาใช้งานเลยนะครับเราไม่ต้องเอาอุปกรณ์มาเตรียมยุ่งยากอะไรมาถึงหยอดเหรียญแล้วก็หยิบอุปกรณ์มาทำงานได้เลยครับ
ครับผม อือหือ โอ้โหเรียกว่าครบเครื่องเรียกว่าแบบว่าสบายเลยหยอดเหรียญปุ๊บ
อุปกรณ์ก็จะ ใช่
อุปกรณ์ครบครับงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปดูกันครับว่าพี่นุเนี่ยจะพาเราไปดูขั้นตอนวิธีการล้างรถยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
โอ้โห
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำที่มีโฟมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
คือฉีดน้ำได้ด้วยแล้วก็ฉีดโฟมได้ด้วยแล้วครับ
ใช่ครับผม ก็คือขั้นตอนของการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากนะครับเรามีเหรียญก็เราสามารถหยอดได้ตั้งแต่1บาท2บาท5บาท10บาทนะครับ
ครับ อืม
ส่วนแบงก์ก็เป็น20แล้วก็50นะครับผม
อืม
พอเราใส่เหรียญเข้าไปหรือว่าแบงก์เข้าไปแล้วนะครับเราก็หยิบอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาได้เลย
ครับ อืม
ขั้นตอนของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ฉีดน้ำก่อนพอเราหยอดเหรียญเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กดปุ่มได้เลย น้ำก็จะออกมาจากตรงนี้ได้เลยครับ
อืม step แรก โอเค step แรกฉีดน้ำปุ๊บน้ำออกมาจากท่อ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะสามารถหมุนได้นะครับเป็นแขนเหวี่ยง 360 องศาครับ
อ๋อ
ปลายปืนเองก็สามารถปรับได้ให้กระจายหรือว่าพุ่งเป็นแบบแรงๆได้ครับเวลาเราฉีดซุ้มล้อนะครับ
อ่า อ๋อก็คือแบบอยากฉีดฟุ้งๆหรือว่าอยากฉีดแบบพุ่งแรงๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมพอเราฉีด รอบรถเสร็จแล้วนะครับล้างคราบโคลนหมดแล้วเราก็สามารถย้ายปุ่มกดมาที่ปุ่มที่2ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มโฟมที่กดเสร็จแล้วโฟมจะออกมาจากด้านข้างของปืนฉีดน้ำเลยครับ
ครับ อ๋อ
มาจากปืนตัวเดียวกันก็คือจะข้อดีของการรวมสายเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเวลาใช้งานนะครับสายจะไม่พันกัน
ครับ อืม
เพราะว่าสายยิ่งเยอะครับเวลาลูกค้าหยิบไปใช้งาน ก็จะทำให้สายกลับมาพันกันครับ
ก็ มันพันก็จะลำบากเนาะเวลาล้างรถอันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีเพราะว่ามีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งโฟมสามารถเลือกกดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้จะมีสายที่ห่อก็ทำให้สายไม่รั่วไม่แตกง่ายนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ
ครับ ขอถามพี่นูเพิ่มได้ไหมครับอยากรู้ว่าหยอดเหรียญเนี่ยคือ ราคาต่างกันก็คือ เรื่องระยะเวลาเหรอครับหมายถึงว่ามันต่างกันยังไงอ่ะ
ใช่ครับผมอย่างรถยนต์นะครับล้างก็ประมาณนะครับเท่าที่ผมยืนดูนะครับ
ครับ
ลูกค้าที่มาใช้บริการก็อย่างรถเก๋งนะครับประมาณ 40-50 บาทนะครับ
40-50 บาท
คือล้างจบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมแล้วก็เช็ดแห้งกลับบ้านนะครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้มันมีระยะเวลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมส่วนมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ประมาณสัก15
อ๋อ
บาท20 บาทครับผม
ทุกคนครับก็คือเนี่ยมันมีบอกหมดเลยนะว่าเราต้องเริ่มจากทำอะไรฉีดน้ำกดปุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างแบบว่ามีเขียนรายละเอียดหมดเลยเนาะแล้วก็ที่หยอดเหรียญก็อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าแบบมันไม่ได้เข้าใจยากเนาะเวลาเรามาปุ๊บเราอ่านตามได้เลยเวลาที่จะมาเริ่มล้างรถนะครับโอเคพี่นุแล้วนอกจากปืนตรงเนี้ยครับมีอันไหนอีกครับที่
ก็จะมีเป่าลมครับผม
มีเป่าลมด้วย
ใช่ตัวนี้ก็คือเวลาเราเช็ดแห้งนะครับเราล้างฉีดน้ำขัด ลงโฟมแล้วก็ขัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทำความสะอาดจบแล้วเราก็มาฉีดเป่าลมตามซอกที่มีน้ำเข้าไปขังนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านข้างของประตูอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดน้ำออกมาเพื่อให้น้ำไม่ไหลออกมาจากซอก เวลาเราขับรถไปนะครับก็จะแห้งทั้งคันแล้วก็มีน้ำล้างมือครับผมจะเป็นตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อมีน้ำล้างมือ
เวลาที่เราล้างเสร็จแล้วมือเลอะเปื้อน
ครับ
เราก็สามารถกดตัวนี้แล้วก็ล้างมือของเรา
อืม
ได้เลยครับผม
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มจาก step ซ้ายไปขวาเลยเนาะเริ่มจากฉีดน้ำฉีดโฟมใช่ไหมครับแล้วก็มาเป่าแล้วก็มาล้างมือคือทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็น step มากเข้าใจง่ายมากเลยเวลาที่แบบมาใช้งานครั้งแรก โอเคแล้วอันนี้มีอุปกรณ์แบบทำความสะอาดอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากเป่าลมแล้วมีแบบ อุปกรณ์ขัดอุปกรณ์เช็ดอะไรบ้างไหมครับ
มีครับผมก็จะมีดูดฝุ่นแล้วก็พ่นขอบล้อนะครับเพิ่มเติมนะครับ
มีดูดฝุ่นแล้วก็พ่นขอบล้อเหรอครับ
พ่นซุ้มล้อด้วยครับ
พ่นซุ้มล้อด้วย
ใช่ครับก็อยู่
อืม
มีอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากล้างภายในด้วยครับเช็ดทำความสะอาดภายในด้วยครับผม
อ๋อ
ก็จะอยู่ด้านนี้เลยครับ
อ๋อ ก็คือว่ามีอีกจุดหนึ่งด้วยเนาะที่ให้บริการ
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย มาหยอดเหรียญปุ๊บ ล้างทำความสะอาดเช็ดปัดทุกอย่างครบจบ สมมุติว่าผมเนี่ยเป็นลูกค้าแบบลูกค้าใหม่เลยอย่างเงี้ย ผมอยากรู้ว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้านพี่ที่แบบผมต้องมาร้านนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อย่างแรกก็เป็นอุปกรณ์นะครับผม
ครับ
ที่เราทำอุปกรณ์ให้ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานไม่ยุ่งยากด้วยนะครับแล้วก็เป็นโฟมที่ดีนะครับก็คือโฟมก็จะเป็นเนื้อที่ข้นนะครับผมแล้วก็จะเป็น
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเข้ามาเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการล้างที่ประหยัดนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเศรษฐกิจอย่างที่เราเจอทุกวันนี้นะครับ
อาใช่ช่วง
ก็จะมีรายจ่ายที่มากนะครับ
ใช่ช่วงนี้เศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้ดีเนาะก็ถือว่าร้านเนี่ยเป็น option เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเนาะในเรื่องของความประหยัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็จะประหยัดด้วยแล้วก็สะดวกด้วยครับ
อืม อืม
แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่เปิดใจนะครับที่ยังมองว่าการที่เสียเงินทำไมต้องมาจ่ายเองอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่เขาก็มาลองแล้วเขาก็เปิดใจนะครับว่ามันไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับก็ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากครับ
อืม อืม
ที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ในการใช้จ่ายครับผม
ครับก็ถือว่าจริงๆดีนะทุกคนคือเราอะบางทีล้างรถเองเงี้ยบางทีมันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะบางทีมาร้านแบบเนี้ยมันอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันพร้อมมากเลยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะราคาถือว่า
ใช่ครับ
friendly มากๆกับ ผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับถือว่าเป็นข้อดีของที่นี่เลยเนาะได้ยินว่าเปิด24ชั่วโมงด้วย
ใช่ครับผมเปิดตลอด24ชั่วโมงเลยครับลูกค้าก็จะมีเข้ามาตั้งแต่เช้าเที่ยงบ่ายนะครับก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยครับ
อา
บางคนก็มาชอบแบบล้างแบบ อากาศเย็นๆสบายล้างคนเดียวก็มีครับ
ครับเนี่ยแล้วถ้าเป็นแบบช่วงตีสองตีสามเนี่ยก็ยังมีคนมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มีครับผม
อืม
จริงๆผมก็เปิดดูกล้องประจำนะครับ ก็จะดูทุกช่วงเวลาเลยครับก็จะมีมาตั้งแต่เที่ยงคืนตีสองตีสามนะครับตีสี่ตีห้านะครับผม
อ๋อ ครับแล้วเวลาพี่นุนอนพี่นุ <laughs> ดูกล้องได้ด้วยเหรอหรือว่ามีคนช่วยดูไหมครับ
ใช่ครับ ดูเองครับผม
ดูเองหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ทุกอย่างในร้านนะครับผมจะจัดการเองทั้งหมดเลยครับ
อื
ไม่ได้จ้างใครทั้งนั้นเลยครับสิ่งแรกที่ผมคิดจะทำตัวนี้ก็คือ
ม ครับ
ไม่อยากจ้างคนงานนะครับอยากจะดูแลเองและจัดการเองได้ครับ
อืมถือว่าก็ เป็นจุดเด่นโดยภาพรวมและกันของร้านของพี่นุอันนี้เนาะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
ฮาตาริเย็นทุกไซส์ กว้างแค่ไหนก็ฟิน
เมื่อกี้เราได้ฟังพี่นุอธิบายวิธีการใช้อุปกรณ์แล้วเนาะก็ดูไม่ยากเลยที่จริงแบบง่ายมากสำหรับคนที่มาทำครั้งแรกนะครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่นุเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่นุจะมาเปิดธุรกิจอันนี้ครับพี่นุเคยทำอะไรมาก่อนนะเพราะว่าเหมือนได้ยินทีมงานผมเนี่ย research มาบอกว่าพี่นุเคยทำอะไรนะครับ
รั้วคาวบอยครับ
รั้วคาวบอยมันคืออะไรครับรั้วคาวบอย
ใช่ครับ ก็จะเป็น รั้วที่แบบเหมือนที่ฟาร์มโชคชัยอะครับจะเป็นรั้วที่เป็น
ครับ
ซีเมนต์นะครับ
อ่า
ทาสีขาวก็จะเป็นแบบตกแต่ง รีสอร์ทตกแต่งตามฟาร์มครับผม
อ๋อก็คือเหมือนว่าเป็นธุรกิจเหมือนหล่อรั้วทำรั้วขึ้นมาอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับผม
โอ้ถือได้ว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอันนี้เลยเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมก็คือพลิกไปเลย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงเลือกที่จะเลิกทำรั้วคาวบอยอะครับ
จริงๆนี่งานเยอะมากนะครับตอนรั้วคาวบอยเพราะว่าเป็นช่วงเดียวกันที่การเลี้ยงวัวสวยงามค่อนข้างที่จะนิยมครับในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็รั้วคาวบอยเนี่ยจะเป็นรั้วชนิดหนึ่งที่สามารถไปตกแต่งฟาร์มตกแต่งตามคอกวัวนะครับทำให้สร้างจุดเด่น
อืม ครับ ครับ
ให้กับรีสอร์ทพวกนี้ก็ได้แต่ว่าก็ไปเจอปัญหากับการบริหารจัดการคนนะครับผม
อืม
เพราะว่าจะค่อนข้างที่จะเป็นธุรกิจที่ใช้คนงานมากนะครับ
ครับ
ตั้งแต่การหล่อ การไปติดตั้งนะครับผม ใช้คนงานไม่ต่ำกว่าเกือบจะ10คนได้นะครับ
อืม อ๋อ10 คนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เหมือนได้ยินพี่นุพูดตอนต้นรายการบอกว่าจะมีขยายสาขาเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นสาขาที่2นะครับที่เราจะทำเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อเป็นสาขาอยู่แถวไหนนะครับทำเลอะไรยังไง
ก็ที่ plan ไว้ก็เป็นคลอง7ครับผม
คลองเจ็ด
ใช่ครับ
อ๋ อยากรู้ว่าพี่นุแบบมีวิธีการเลือกยังไงว่าเอ้ยเราอยากจะเปิดตรงนี้มันเป็นทำเลที่เหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากรู้ว่า
สิ่งแรกที่ผมคิดจะทำธุรกิจนี้เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ
ครับ
ต้องการที่จะบริหารจัดการเองอีกอย่างหนึ่งเรามอง จากที่เราเดินทางนะครับเราจะพบเจอรถมากมายหลากหลายตลอดเวลานะครับเวลาเดินทางสัญจรไปไหนมาไหนนะครับเราก็เลยมองว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะ
ครับ
ที่ใช้นะครับผมใช้รถใช้ถนนอยู่ที่ผมคิดก็คือ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพนั่นแหละครับ
ครับ
เพื่อที่จะเป็น ล้างรถที่มีความประหยัดเป็นทางเลือกให้กับคนที่อยากล้างเองชื่นชอบในการล้างเองด้วยนะครับ
อืม
เขาก็จะ เป็นทางเลือกให้กับเขาด้วยครับ
พี่นุครับนอกจากนี้เนี่ยพี่นุเนี่ยทำอาชีพอื่นด้วยนอกจากล้างรถ
อ๋อเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพแรกของครอบครัวเลยนะครับของครอบครัวของแฟนแล้วก็พ่อตานะครับก็คือเป็นขายชุดที่นอนครับชุดเครื่องนอนใช่ครับผม
ครับ ครับ ขายชุดที่นอนอ๋อชุดเครื่องนอนโหเรียกได้ว่าพี่นุนี่ถือว่าเก่งนะครับคือทำธุรกิจเยอะมากเลยนอกจากล้างรถแล้วเนี่ยก็ยังมีธุรกิจขายชุดเครื่องนอนอีกเนาะอยากรู้พี่นุแบ่งเวลายังไงครับ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับเข้ามาจัดการนะครับค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับจะไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนที่เราทำหน้าร้านด้วยซ้ำนะครับก็คืออย่างตอนเช้านะ
ครับ อืม ครับ
ผมตื่นมาประมาณสัก7 โมงผมก็จะเดินทางออกมานะครับมาทำความสะอาดฉีดน้ำเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาใช้กันทั้งคืนเนี่ยจะค่อนข้างมีโคลนเยอะนะครับ
ครับ
ตามพื้นแล้วเสร็จแล้วผมก็เดินทางกลับไปที่ร้านแล้วก็ไป ขายของออนไลน์ต่อครับไปไลฟ์สดด้วยนะครับ TikTok
ก็คือไลฟ์สดด้วยแล้วพี่นุก็คือไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็แบบเวลาว่างก็แวบดูกล้องดูบรรยากาศในร้านอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ ใช่ครับผมกล้องไปด้วยว่าลูกค้าเข้ามาเป็นยังไงบ้างมีใครที่แบบมีปัญหาเรื่องอะไรไหมหรือว่าไม่เข้าใจการใช้บริการอะไรไหมเราก็จะดูแต่ว่าถ้ามีคนติดต่อเข้ามามีปัญหาเราก็จะหยุดตัวไลฟ์ไว้แล้วก็เข้ามาดูแลให้ลูกค้าตรงนี้ครับ
อืม เวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยปัญหาที่อะไรเป็นปัญหาหลักๆบ้างหรือว่ามีปัญหาไหนเป็นปัญหาใหญ่ที่เคยเจอบ้างครับมีไหมครับ
ตั้งเท่าที่ผมทำมานะครับปัญหาใหญ่นี้ยังไม่เจอนะครับ
ครับ
จะเจอแค่ปัญหาเล็กๆนะครับก็คือปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ปัญหาเล็ก
ที่รับเหรียญแบงค์แล้วก็เหรียญมีปัญหาที่แจ้งยอดให้ลูกค้าไม่ตรงนะครับ
ก็คืออาจจะมีอุปกรณ์ชำรุดบ้างเนาะหรือว่าเรื่องเครื่องหยอดเหรียญที่มัน แสดงผลไม่ตรงใช่ไหมครับเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเรื่องของธุรกิจเนาะบางทีเราทำแค่อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบอยู่ยากแล้วเนาะด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันใช่ไหมครับพี่นุก็มีอะไรหลายอย่างแบบทำเพิ่มหารายได้เสริมถือว่าแบบดีมากเลยอันนี้แบบชื่นชมพี่นุมากๆ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับอยากให้พี่นุช่วยฝากอะไรกับแฟนๆรายการอีกนิดนึงได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย อยากให้พี่นุช่วยพูดเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นคำแนะนำอะไรก็ได้ให้กับทางผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
อยากจะแนะนำอย่างเดียวก็คือถ้าเรามีโอกาสนะครับก็คว้าโอกาสนั้นไว้นะครับแล้วก็ทำนะครับแล้วก็พยายามทำซ้ำๆนะครับแล้วก็พยายามทำด้วยความอดทนนะครับ เพื่อที่จะ ไปสู่เป้าหมายของเรานะครับบางทีการทำ แต่ละอย่างในชีวิตนะครับมันไม่ได้ราบรื่นนะครับไม่ได้ราบง่ายแล้วก็ไม่ได้ราบเรียบเหมือน ถนนลาดยางนะครับจะมีอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
ในช่วงกลางทางที่เราเดินทางนะครับ
อาจจะมีปัญหาต่างๆแทรกระหว่างทางเนาะ
ทุกอย่างนะ ใช่ครับเราจะเจอปัญหาไม่ว่าจะหนัก
ครับ
หรือน้อยเราก็ ต้อง พยายามแก้ไขครับ
อืม
แล้วก็อดทน
ครับงั้นก่อนที่จะปิดรายการเนี่ยอยากให้พี่นุฝากร้านนิดนึงครับกับทางผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมร้าน Allday Car Wash นะครับจะ เดินทางง่ายๆเลยนะครับอยู่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับอยู่ใกล้กับ โรงหนังเมเจอร์นะครับเดินทางสะดวกครับ ก็พิมพ์ Google Map ได้เลยครับว่า Allday Car Wash นะครับ
นะครับ Allday Car Wash นะครับฝากร้านกับพี่นุด้วยเนาะวันนี้ได้คุยกับพี่นุแล้วรู้สึกว่าได้อะไรได้ข้อคิดเยอะมากเลยเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่นุมากเลยนะครับวันนี้
ครับขอบคุณยินดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยและในสัปดาห์หน้านะครับบีมและรายการร้อยอาชีพพลิกฝันจะพาทุกท่านไปชมกับธุรกิจหรือว่าอาชีพอะไรนะครับสามารถติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวีกด 32 ครับสำหรับวันนี้บีมแล้วก็พี่นุนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการสุดยอดนักพัฒนาคนออมสินหัวใจเพื่อชุมชน โดยธนาคารออมสินทั่วประเทศได้ลงพื้นที่ไปยังชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนระดับตำบล ให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับ และในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิสาหกิจชุมชนอะไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และในตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยธนาคารออมสินภาค 16 ได้เข้ามาช่วยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงจรินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
คุณลุงจรินช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมก็จรินเฉยเชยชมจากวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านพรมเรียงครับผม
จุดเริ่มต้นของวิสาหกิจชุมชนนี้เกิดจากอะไรครับคุณลุง
พรมเรียงมีสองศาสนามีทั้งไทยพุทธและมุสลิม
ครับ
อาชีพหลักของคนพรมเรียงก็คือการทำประมงเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 49 ในการรวมตัวเพื่อจะปกป้องแหล่งทรัพยากรหลังจากนั้นมาก็จะมีคนมาดูงานก็มีดูงานว่าชุมชนจัดการชุมชนได้อย่างไร
ครับ
ธนาคารออมสินที่มาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากที่ทำให้ชุมชนเราไม่ว่าเรื่องการทำเรื่องซาเล้งการนำเที่ยว
ครับ
มันบ่งบอกเอกลักษณ์ของชุมชนได้เลยอีกส่วนหนึ่งก็ส่งเสริมเรื่ององค์ความรู้ในการพัฒนาเรื่องการทำข้อมูลต่างๆไม่ว่าเรื่องบัญชีเรื่องการออมทรัพย์และก็ที่สำคัญที่สุดก็มีช่างชุมชนครับ
ครับ และเรามีแผนต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างครับ
ก็แผนต่อยอดจริงๆเรามองบริบทชุมชนที่คุยกันกับกลุ่มเนี่ยเราจะทำเรื่องพวกแพเปียกเพื่อจะลากบริการนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเราเมื่อส่งเสริมเรื่องบนฝั่งแล้วเราทำยังไงให้อีกชุมชนหนึ่งซึ่งเป็นชาวประมงนี้ได้ประโยชน์ร่วมกันครับต้องขอบคุณน้องๆที่ลงพื้นที่ก็นั่นคือเป็นจุดสัมพันธ์ระหว่างออมสินกับชุมชนหลักๆก็เรื่องการบริการการเส้นทางต่างๆนี่ต้องขอบพระคุณออมสินมากที่ทำให้ชุมชนเราเนี่ย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ครับผม
ในสัปดาห์หน้าครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการสุดยอดนักพัฒนาคนออมสินหัวใจเพื่อชุมชน แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทย มีอาชีพมีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด